เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mister. Freud Channel อีกครั้งนะฮะวันนี้เรายังคงอยู่กันในเกม MapleStory M นะฮะพอดีว่า มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอยู่นะฮะ ก็คือตอนนี้ผมกำลังลง mini dungeon อยู่แต่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับคอนเทนต์วันนี้นะแต่ว่าตอนแรกเว้ยผมสงสัยเนี่ยเห็นไอ้หนอนข้างๆไหมที่มัน drop เนี่ยเห็นหนอนนี่ไหม ตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยมันมีกิจกรรมใหม่อะไรวะก็เลยแบบลองหาดูเฮ้ยเราเก็บอะไรได้นะสรุปมันเป็นของ quest ผมแหละ <laughs> นี่นะเป็นของ quest ที่ตอนเลเวล เท่าไหร่วะ157นะฮะต้องเก็บก็ตอนนี้ผมเลเวล157แล้ว โอเคนะฮะก็ อย่างที่ บอกไว้นะฮะมันจะมีเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยเขาทางในเพจ Facebook ของ Maple M เนี่ยเขาปล่อยตัว Maple Q&A มานะฮะเป็นการประจำเดือน เมษายน 2019 เนี่ยแหละนะฮะก็จะมี สิ่งที่ผู้เล่นเนี่ยถามไปนะฮะแล้วก็ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ตอบกลับมาก็มีเป็นสิบสิบคำถามอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันละกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันที่ เริ่มแรกเนี่ยนี่นะฮะเขาก็ทักทายเราว่าสวัสดีชาวเมเปิลอันนี้2วันที่แล้วนะฮะเรารวบรวมคำถามนี้จาก community ในการ Q&A กับทีมผู้พัฒนา MapleStory M ที่จัดขึ้นไว้พิเศษและคำตอบก็อยู่ที่นี่แล้วพร้อมหรือยังไปดูกันเลยคือเขาเหมือนแปลจากภาษาอังกฤษมานะภาษาไทยมันก็เลยจะดูแบบ แปลกๆหน่อยเพราะว่าคนแปลก็อาจจะ ก็เป็นคนที่รู้ภาษาอังกฤษนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ มีความ smooth ในการแปลให้สวยงามขนาดนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่ารู้เรื่องก็ข้อแรกนะฮะคุณคิดจะเปลี่ยนเวลา Guild Race ให้เปิดก่อน Expedition ไหมนะฮะ อันนี้เป็นคำถามของผู้เล่นนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากที่เราได้รับผลตอบรับ จากผู้เล่นเรื่องเวลา Guild Race เนี่ยเราได้ปรึกษาร่วมกับ ผู้พัฒนาเกมเพื่อปรับเวลาส่วนนี้แล้วเราจะแจ้งให้ผู้เล่นทราบโดยเร็วที่สุดเมื่อได้ข้อสรุป Guild Race เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะมีตอน 2 ทุ่มนะฮะซึ่งผมเนี่ยไม่เคยเข้าร่วมเลย <laughs> นะครับเคยเข้าไปทีนึงคือตอนนั้นเนี่ยลูกกิลเนี่ยไม่มีใคร on เลยเว้ย ผมก็เข้าไป fight กับกิลอื่นคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายและก็แพ้อย่างราบคาบ <laughs> นะก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้าร่วม นะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเข้าร่วม guild race ที่อยู่ในกิลผมเนี่ยก็ ถ้าช่วง 2 ทุ่มเห็นผม on อยู่นะฮะก็ทักมาแล้วเดี๋ยวเราไปลงด้วยกันได้ นะโอเคคำถามถัดมามีกำหนดการจะอัปเดตคลาสใหม่เข้ามาใหม่อันนี้คิดว่า น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนให้ความสนใจนะฮะก็ หลังจากที่ อันนี้คือคำตอบนะฮะหลังจากที่คุณได้เห็นรายละเอียดการอัปเดตเมื่อวันที่ 28 ก็คือมีการเพิ่มคลาส Mercedes เข้ามาเนี่ยเรามีแผนจะอัปเดตคลาสใหม่และหวังว่าจะปล่อยคลาสอื่นเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ก็มีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ Mercedes มันไม่ใช่ คลาสสุดท้ายถ้าใคร ไปหาข้อมูลเนี่ยหรือว่าอิงจากใน PC เนี่ยจะเห็นว่าอาชีพใน Maple M เนี่ยยังถือว่ามีน้อยมากนะฮะเมื่อเทียบกับคลาสในเวอร์ชัน PC เนาะเขาก็จะทยอยอัปเดตมาเรื่อยๆ หรือลองอิงจากเกาหลีก็ได้ว่าเกาหลีมีอาชีพอะไรก็มีแนวโน้มที่อาชีพเหล่านั้นจะเข้ามาก่อนนะฮะเรียงตามลำดับไป แต่อย่างอีวานก็ไม่เรียงตามเกาหลีนะฮะ Maple Global เราเดาไม่ได้ แต่ว่าถ้าอิงจากเกาหลีเนี่ยก็แค่พอจะเดาได้ว่ามันมีแนวโน้มที่ จะมีคลาสไหนในบรรดาที่มีในเกาหลีอยู่แล้วเข้ามานะฮะเพราะเชื่อว่า global เนี่ยจะไม่มีคลาส ที่ในเกาหลียังไม่มีอยู่แล้วนะฮะเขาก็จะคัดมาจากที่มีในเกาหลีนั่นแหละนะฮะ ถัดมาจะมี Expedition มาใหม่มาในเร็วๆนี้ไหมอย่าง Empress Cygnus หรือว่า Chaos Hontel หรือ Chaos Pink Bean นะฮะ Chaos คือระดับหายนะนั่นเอง เพราะว่า Hontel กับ Pink Bean ตอนนี้ก็มีแค่ระดับยากนะฮะก็แน่นอนเราจะแจ้งให้คุณทราบต่อไปอย่างวันก่อนที่ผมทำคลิป ที่เห็น Cygnus กำลังจะมานะที่ในเซตบอสมันเริ่มมี ของที่ drop จากบอส Cygnus มาแล้วนะก็เตรียมตัวคิดว่า Cygnus น่าจะมาในไม่ช้านี้แหละนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะเป็น patch ประจำสิ้นเดือนนี้เลยนะฮะเดานะเดา อันนี้ผมเดา <laughs> แล้วก็ถัดมานะฮะทำไมถึงมีค่าเปลี่ยนสีผิวของตัวละครโดยปกติเราไม่ควรจ่ายเงินเพื่อทำให้ตัวละครของเรามีสีผิวเดียวกันกับตัวเอง มันทำให้ฉันรู้สึกแปลกแยกกับตัวละครตอนที่เล่น นะทีมงานก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นเรากำลังพิจารณาในสิ่งที่คุณถามถึงและตรวจสอบอยู่ Explorer เป็นคลาสที่เริ่มต้นจะมีตัวเลือกให้ปรับแต่งมากกว่าคลาสอื่น เพราะว่า Cygnus Knight และ Hero คลาสอื่นนั้นมีลักษณะเฉพาะอันนี้ก็ตอบคำถามที่ว่า คือถ้าตัวที่มี option ในการปรับแต่งตอนสร้างตัวละครได้มากที่สุดเนี่ยจะเป็น Explorer นะฮะ แต่ว่าอย่างที่เขาว่าไว้อย่าง Cygnus หรือว่า Hero คลาสอื่นเนี่ยอาจจะต้อง ใช้คริสตัลในการเปลี่ยนสีผิว เปลี่ยนตา เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า มันก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่แล้วนี้ก็เข้าใจได้นะฮะ โอเคคำถามถัดมานะฮะ จะมี Party Quest จาก Maple Story PC นะฮะ เพิ่มมาใน MapleStory M ไหม เขาก็บอกว่าเรามีแผนที่จะแนะนำให้ทีมผู้พัฒนานำ Party Quest มาเพิ่ม เพื่อทำให้ MapleStory M ได้หวนถึงความหลัง อิงจาก PC นั่นแหละ เพราะว่า MapleStory PC ก็มีมาเป็น 10 10 ปีแล้วใช่ไหมก็จะมี Party Quest หลาย ๆ อย่าง อย่าง Monster Carnival ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเนี่ยก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ให้หวนรำลึกถึงความหลังกันนะ โอเคนะฮะ ถัดมาจะมี quest แจกคริสตัลเป็นรางวัลไหม ทีมงานบอกว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจ แต่เรานำไปพิจารณาเพื่อพัฒนาเป็นคอนเทนต์ใหม่ ที่ให้คริสตัลจากการเล่นเกมด้วยโปรดติดตามรายละเอียดที่จะอัปเดตในอนาคตนะฮะ ต่อมาสามารถซื้อ 7 Day Attendant Crystal Package พร้อมกับ Daily Crystal Package ได้ไหม นะฮะ 7 Day Attendant เราต้องเข้ามาดูในแพ็กเกจนะ Seven Day อยู่ไหนวะ น่าจะไปแล้วนะ หาไม่เจอ แต่ว่าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะ ก็สามารถใช้ได้นะ Seven Day Attendant กับ Daily Crystal นะฮะใช้ร่วมกันได้อยู่แล้วผมก็คิดว่าใช้ได้นะครับ เพราะมันเป็นคนละแพ็กเกจกัน ถ้าซื้อได้ 2 ทีก็ได้ ยังไงก็ได้นะฮะ โอเค ต่อมาคุณมีแผนรักษาฐานผู้เล่น อันนี้คำถามน่าสนใจนะฮะ และหาผู้เล่นใหม่ไหม เพราะตั้งแต่เปิดเกมมาเมื่อมีการอัปเดตเนี่ยผู้เล่นเลิกเล่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมากกว่าผู้เล่นที่เข้ามาเล่น จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อมีการอัปเดตเนี่ยตอนผมจำได้ติดตาเลยตอนที่มีคนเลิกเล่นไปเยอะจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เขาปรับเลเวลจาก 150 เป็น max level 200 เนี่ย คือช่วงนั้นเนี่ย คือเหมือนผมจำได้ว่าในกลุ่ม Facebook เนี่ยมันจะมีอยู่ มันเหมือนเป็นคนวงในอะไรเงี้ยเขาเข้ามา spoil ว่าเป็นยังไงใช่ไหมแล้วเขาก็เดาว่า GM เนี่ยเขาจะปรับ EXP หมายถึงว่าสมมุติ EXP เดิมมันใช้เท่าไหร่เนี่ยแล้วมันใช้จำนวนเดียวกันกับเลเวลใหม่เนี่ยเลเวลเราก็จะปรับตาม นะนั่นคือเป็นการคาดเดาของคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นวงในนะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคือพอเราคาดหวังอย่างนั้นไปแล้วอะ แล้วพอเขาปรับจริงๆแล้วมันเพิ่มให้แค่เลเวลเดียวอะไรเงี้ยแล้วเลเวลตันไปเงี้ยมันก็เลยคนก็เลยเสียความรู้สึกนะฮะนี่ก็อาจจะเป็นมาตรการที่ทางทีมงานจะต้อง ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ผมจำได้ว่ามีคน แบบไม่พอใจนะแล้วก็เลิกเล่นไปพอสมควรเลยนะฮะก็อันนี้คำตอบของทีมงานก็คือเราเข้าใจว่ามีผู้เล่นหลากหลายประเภทผู้เล่นที่เข้ามาเล่น ทีหลังนั้นเพื่อเข้าเล่นตัวละครที่เขาชื่นชอบซึ่งยังไม่เข้าเกมอาจจะรอคลาสอื่นๆนี้ใช่ไหมครับหรือผู้เล่นที่ยังไม่ถูกใจกับความสมดุลของคลาสหรือการอัปเดตนั้นๆ แผนการของเราคือทำให้ผู้เล่นปัจจุบันและผู้เล่นใหม่รู้จักเราในช่องทางและโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Discord Facebook Instagram หรือว่า Twitter นะฮะและติดตามข่าวสารของ MapleStory M ที่เรากำลังปรับปรุงเกมร่วมกับทีมผู้พัฒนา นะคำตอบของทีมงานก็ประมาณนี้ ต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะคุณมีแผนที่จะทำให้ Gold Leaf มีประโยชน์มากขึ้นไหม เช่นขาย Daily Dungeon Ticket และปรับลดราคา Rank Up Stone อะไรอย่างนี้ก็คิดว่าน่าสนใจนะยิ่งจะดีมากเลยถ้ามันจะมี <laughs> Rank Up Stone สีเขียวเข้ามานะฮะเพราะว่า จะได้มีกำลังใจในการหาอาวุธพื้นหลังสีอื่นๆมานะแล้วก็ยกขึ้นไปแต่คิดว่ายากนะฮะเพราะว่า พวกหินเลื่อนขั้นสีเขียวหรือว่าใบEmblem Score เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังมีมูลค่ามากๆอยู่นะฮะโอเคคำตอบของทีมงานเนี่ยมีแน่นอนนะฮะการปรับปรุง Gold Leaf Shop เป็นหนึ่งในงานหลักของเราซึ่งเรากำลังปรึกษาร่วมกันภายในอยู่แต่ว่าที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเห็นเขามีปรับปรุงอะไรเลยนะเรากำลังคิดถึงการทำให้ Gold Leaf Shop มีสิ่งที่คุณจำเป็นโดยยังรักษาความสมดุล เราจะอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะฮะ แต่ผมคิดว่าถ้าจะไปถึงขั้นที่ผมคาดหวังอะว่าจะมีแบบ Emblem Score ขายหรือว่ามีRank Up Stone ขายผมว่ายังอีกนานมากๆหรือถ้ามีจริงๆราคาคงแบบ สูงมากนะฮะ ผมว่าตอนนี้เนี่ยเขายังสามารถมีรายได้จากตรงนี้ได้อยู่นะทั้งตัวเกมเนี่ย โอเค ถัดมานะฮะคำถามมีความคิดจะนำการจำกัดเลเวล 16 ในการ drop item ก็คือบวกลบ 16 นะฮะ จากกิจกรรมออกไหม ฉันเข้าใจว่ามีเหตุผลเบื้องหลังเพื่อให้มีไม่ให้มีการเก็บเลเวลกับ monster ที่เลเวลต่ำกว่ามากเกินไป อันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าในส่วนการเก็บเลเวลกับ monster ที่มีเลเวลสูงกว่านั้นมีเหตุผลอะไรนะฮะทีมงานก็บอกว่า เราได้พิจารณายกเลิกการกำหนดเลเวลสูงสุดของการ drop กิจกรรมในอัปเดตต่อไปก็เตรียมตัวนะฮะอีกหน่อยอาจจะ ไม่จำกัดเลเวลสูงเกิน 16 แล้วหมายความว่าถ้าเราเลเวล100เนี่ยเราอาจจะไปฟาร์มม้าไม้แล้วก็ได้ของ drop จากกิจกรรมแล้วเหมือนกันซึ่งอันนี้ผมชอบนะดีนะเพราะบางทีผมปล่อยตัวละครเด็กๆ ผมฟาร์มม้าไม้ข้ามคืนเนี่ยก็จะได้ของจากกิจกรรมในคืนนั้นไปเลยนะ ตอนเช้าก็ไม่ต้องมาหาเองอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อมานะฮะคุณจะทำให้ปาร์ตี้ Star Force มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร เช่น สร้างปาร์ตี้ที่ล็อกรหัสผ่าน หรือฟังก์ชันที่สัตว์เลี้ยงให้ buff แก่สมาชิกในปาร์ตี้ทั้งหมดโดยอัตโนมัติ นะทีมงานก็ตอบว่าโปรดทราบว่าเรากำลังปรับปรุง UI ก็คือ User Interface และ UX User อะไรวะ UX นี่คืออะไรไม่แน่ใจนะ <laughs> ทั้งหมดให้ใช้งานสะดวกขึ้น เรากำลังเตรียมการล่าแบบปาร์ตี้ในกิจกรรม community ในเกม เพื่อให้คุณมีประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ดีขึ้น UX คืออะไรเดี๋ยวผมขอหาข้อมูลแป๊บนึงนะ UX คือ User Experience นะฮะ UI คือ User Interface คือหน้าการใช้งานของเราเนี่ย UX ก็คือ User Experience นะประสบการณ์การใช้งานของผู้เล่นก็โอเคนะฮะ ต่อมา จะมีการปรับปรุงสมดุลให้อาวุธใหม่ ตอนนี้ใจหินก็คืออาวุธ Key Attack นะฮะ Key Damage มี damage มากกว่าอาวุธคลาสอื่น เพราะว่ามีโบนัสความเสียหาย critical ที่เยอะจริงๆ อันนี้ยอมรับนะฮะ ก็ทีมงานก็บอกว่าเราทราบเรื่องนี้ดีและได้ปรับความสมดุลอาวุธในอัปเดตก่อนหน้านี้ เขาเคยปรับมาทีหนึ่งแล้วนะฮะ และจะปรับสมดุลต่างๆ และไม่ลืมที่จะปรับใจหินด้วยนะฮะ จริงๆผมอะจนตัวผมไม่อยากให้ปรับใจหินลงมาเว้ย ผมอยากให้ปรับอันอื่นขึ้นไปมากกว่านะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ต่อมา global MSN ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นกันอยู่นะมันเป็นเซิร์ฟ global นะฮะ เล่นกันทั้งโลก จะมีการปรับค่าพลังของ Emblem ใหม่ไหม Emblem ก็คือพื้นหลังอาวุธหรือว่าชุดอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ทีมงานเขาบอกว่า จริงๆแล้วเราคิดว่าการปรับส่วนนี้ทำได้ยากนะฮะ จากที่เราได้ยินเรื่องไอเทม ปรับค่าพลังของ Emblem เรากำลังปรึกษาร่วมกันภายในโดยคำนึงถึงความจำเป็นในการออกแบบและระบบโดยละเอียดนะ โอเคนะฮะ ต่อมาคุณสามารถเพิ่มฟังก์ชันในการค้นหา Trade Station โอ้อันนี้ผมเคลียร์ พูดจนเคลียร์ dungeon เลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปเข้า ลงอีกรอบแป๊บนึงนะ ผมจะเก็บ Daily นี่แหละ เดี๋ยวผมต้องเก็บอันนี้ก่อนเนี่ย นี่เมื่อกี้มันเป็นของ quest ผมจริงๆด้วยนะฮะ Feeding Frenzy นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ลงอันนี้ก่อน 15 นาทีพอนะฮะ จะได้เอาเวลาไปทำ quest อื่นได้ แล้วโอเค ต่อมานะฮะ ที่บอกว่าคุณสามารถเพิ่มฟังก์ชันค้นหา Trade Station หรือเลือกให้เรียงไอเทมตามเลเวลหรือซื้อ O นะ O ก็คือนกฮูกได้เหมือนเวอร์ชัน PC ไหมเวอร์ชัน PC เนี่ยตัวนกฮูกเนี่ยมันจะ เอาไว้ในการ search หาไอเทมที่เราต้องการนะ เพราะสมัยก่อนเนี่ย มันจะ มีเป็นแบบพื้นที่ตลาดอะแล้วเราต้องไปตั้งร้านให้คนไปตั้งร้านกันเองนะเช่าร้านขาย โอเค ทีมงานบอกว่าเราขอพูดตรงๆเลยว่าเราก็หาคิดวิธีปรับปรุงฟังก์ชัน Trade Station อยู่เหมือนกัน เราอาจจะบอกไม่ได้ว่าเราจะปรับปรุงได้ในอัปเดตถัดไป แต่ว่าเราจะพยายามหา User Interface แล้วก็ User Experience โดยรวมให้ดีขึ้น และเรายินดีที่จะได้รับทราบความเห็นของผู้เล่นนะฮะ โอเค อันนี้คำถามสุดท้ายจากผู้เล่นแล้วนะฮะ Monster ใน Star Force จะ drop ไอเทมนอกเหนือจาก ไอเทมทั่วไปอย่างอาหารสัตว์ทั่วไปหรือขวดสีชมพูที่รกกระเป๋าได้ไหม และบอสจะ drop ไอเทมอย่าง EXP Buff Heal Scroll Red Cube ได้ไหมเออนี่น่าสนใจนะฮะ การเปลี่ยนแปลงกับระบบ drop item แม้เพียงเล็กน้อยก็จะช่วยเหลือผู้เล่นที่เล่นฟรีได้อย่างมาก และทำให้เล่น Expedition ได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ทีมงานก็ตอบว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบเกมที่จะให้ได้ประโยชน์จากการ Auto Battle มากขึ้น ให้ใช้ได้ทั่วไปไม่ใช่เฉพาะใน Star Force เท่านั้น ไอเทมที่คุณได้รับจากพื้นที่ Star Force เนี่ยจะเป็นไอเทมที่ให้ผู้เล่นทุกคนได้รับเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ของคุณ และเรากำลังพิจารณาการปรับสมดุลของอุปกรณ์ทั้งหมดเช่นกันโปรดติดตามในอัปเดตต่อไป ก็สรุป ก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นะการจำกัดเลเวลเนี่ยถ้าเลเวล max ไม่เกิน 16 เลเวลได้เนี่ยก็จะฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะฮะหรือว่าการใช้ Gold Leaf การปรับปรุงหน้า Gold Leaf Shop อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็พวกมี quest ให้คริสตัลเป็นรางวัล แต่ว่านี้คิดว่าน่าจะยากนะ ถ้าได้ก็คงจะได้น้อยมากอะไรเงี้ย เพราะว่าคริสตัลมันเป็น ฟังก์ชันที่เป็นรายได้ของตัวเกมด้วยนะ ก็ต้องใช้เงินจริงนะ ส่วนใหญ่นะ ก็จะมีตอนนี้ที่ กิจกรรมที่ได้คริสตัลฟรีเนี่ยก็คือ Guild Race ทั้งนั้นเลยนะฮะ สงครามกิลด์นั่นเอง อะไรทำนองนั้นนะ Expedition ใหม่ก็ใกล้มาแล้วนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็มาพูดคุยกัน ก็ไม่ได้พูดคุยหรอกเหมือนผมอ่านให้ฟังนะ แล้วก็ มีสอดแทรกความเห็นของตัวเองไปบ้าง นิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ประมาณนี้เผื่อใครยังไม่เห็นนะฮะว่าเขามีแผนงานยังไงบ้างนะผมก็มา เปิดอ่านให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็มีความเห็นของตัวเองไปด้วยอย่างที่บอกนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันของ Maple Q&A ประจำเดือน เมษายนนี้นะ จริงๆก่อนเดือนก่อนๆมันก็มีนะ แต่ผมไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะฮะ วันนี้เห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลย มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะฮะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ เราเจอกัน